สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของ 7 เซียนดังสรุปโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ นี่จะเป็นเลขธูปที่มาดามจุดเนาะค่ะ 328 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน สำหรับคนทุนน้อยอยากไป สปป.ลาวกับเพื่อนเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 14 วันวาเลนไทน์ เพื่อจะได้ไป สปป.ลาวนำกันสู่คู่สู่คนพ่อแม่พี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน แล้วก็จะมีเลข 3 ตัวประจำวันเด้อพ่อแม่พี่น้อง จะมีเลขประจำวัน มี 3 ตัว แล้วก็เน้นที่หลักหน่วยว่าซั่นว่า รอติดตามชมไปพร้อมๆ กัน อ่ะ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณ 7 เซียนดังเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางด้วยกันเลยค่ะว่า จะถูกใจ FC ไหม จะเข้าจะปังอีกหรือเปล่า ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นของเลขลับนางฟ้าอยู่ใน 7 เซียนดังเด้อค่ะ ลงคลิปให้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เลขลับนางฟ้าเข้าไปเต็มๆ ตัวเน้นตัวเจาะ เข้าแบบไม่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองเด้อมื้อนี้เด้อ แต่ลงคลิปให้แล้ว ประชันกับ ช.เชษชัย มีผู้ใดเข้าไปติดตามชมบ่ ลงคลิปให้แล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้ดู มื้อนี้เฮามาเบิ่งไปพร้อมๆ กันพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้เป็นแนวทาง มื้อนี้ลาวพัฒนาจะออก 2 ทุ่มครึ่งเนาะ ผู้ใดยังบ่ทันโชคทันหมาน มาไปนำกันใหม่ สำหรับ FC ที่บอกว่ามาดาม อย่าเอามาหลายตัวหลายว่าซั่น เอาน้อยๆ แข็งๆ จักสี่ตัวนี่นะว่าซั่น เข้ากับบ่เข้าจั่งว่ากันอีกเรื่องหนึ่งว่าซั่นว่า มีเข้ามีหลุด บ่ต้องให้หลายตัวดอก คันให้หลายตัวมันคิดหลายเพิ่นว่า สิเปลืองงบประมาณว่าซั่น คุยกับอันเซียนแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ คุยกันกับเซียนๆ แล้ว เซียนๆ ว่าครับตกลง ค่ะตกลงเพิ่นว่า เดี๋ยวจะให้น้อยลงกว่าเก่า เข้าบ่เข้าว่ากัน คือฮานอยนี่ว่าซั่นว่า บ่เป็นหยัง เลขมีเข้ามีหลุดว่าซั่น เอ้า ขอมาสิจัดให้งวดหน้าเด้อค่ะเด้อ งวดหน้า งวดหน้าเป็นวันจันทร์เนาะ รอติดตามชมเพิ่นว่าหกหางนี่มันหลายโพดทั้งเบิ้ลแล้วก็สามตัว ขอสี่หางแข็งๆคือฮานอยนี่ว่าซั่นคือลาวสามัคคีนี่บอกพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปเบิ่งไปนอนลาวสามัคคีของมาดาม มีทุกมื้อเด้อลาวสามัคคีแตกสามตัวตดสองตัวบนล่างพุ่นเด้ลาวสามัคคีไปง่ายมาง่ายคือกัน ทุกวันค่ะ ทุกวันลาวสามัคคีบ่ต้องรอโดนบ่ต้องรอจันทร์พุธศุกร์อ้าวว่ากันไปสายขยันเฮาไปทุกทางนั่นละทางใดมันสิทำมาหากินได้มีเงินมีทองไปสู่อันสู่อย่างแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะไปกับ เลขลับนางฟ้าวันนี้ เลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้วันที่ 14 เป็นวันวาเลนไทน์สาวน้อยคนสวยสิไปบ่มื้อวาเลนไทน์อย่าคาแต่เที่ยววาเลนไทน์อยู่เด้อให้ไปเที่ยวสปป.ลาวเด้อมื้อนี้เด้อรูด1กับ5 2ตัว6หาง1 5 1 6 1 7 8 5 8 9 5 8พ่อแม่พี่น้อง58 59 57เบิ้ลจะเป็น11 55 3ตัว4หางก็จะมี158 159 157 115เนาะอ่ะ3ตัว2ตัวเน้น2 4หาง15 17 58 57 3ตัวเน้น2หาง158 157แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครมื้อนี้มีอันมีเลขอันเด่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเลขเด่น3ตัว ต้องมาให้เห็น1ตัวถึง2ตัวรอติดตาม เดี๋ยวจะเอาลงให้มื้อนี้เนาะเลขเด่น1 3ตัวมา1ตัวถึง2ตัวหาตัวติดเฉพาะหลักหน่วย14 15งวดหลุดไปงวดเดียวเด้อที่เข้านะคะ แล้วหลักหน่วยจะมามากกว่าหลักอื่น เข้าหลักหน่วยมากกว่าหลักอื่นรอติดตาม อยู่ใน7เซียนดังนี่ล่ะเดี๋ยวมาดามให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะอ่ะชอแช่ชัยเด้อค่ะชอแช่ชัยถือว่ายังบ่หลุดเนาะศูนย์ยังมาให้เห็นศูนย์บนศูนย์ล่างโอ้ยพี่น้องโอ้ยเลขศูนย์ก็จิแม่นเฮ็ดคือคักเนาะลุงเนี่ย60แหมเอ้าว่าจังใดออกไปแล้ว อันนี้อันใหม่เนาะค่ะเนาะผู้ใดยังบ่ทันได้เข้าไปติดตามชมของชอเชษใจวันนี้ไปใหม่ชอเชษใจให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 8 กับ 9 2 ตัว 6 หาง 81 82 83 91 92 93 เบิ้ลจะเป็น 88 99 3 ตัว 4 หาง 891 892 893 889 2 ตัวเน้น 4 หาง 81 83 91 93 3 ตัวเน้น 2 หาง 891 893 แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของช.เชษชัยวันนี้เนาะเราไปต่อเป็นของ เลขมีที่มาก็ถือว่ายังไม่หลุดเด้อแฟนคลับเลขมีที่มาอยากได้หรือมาดามบ่ได้ลงให้เนาะมื้อนี้มาไปพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ของเลขล็อกกิ๊กก็เหมือนกัน FC ต้องการบ่ได้ลงให้พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เลยเนาะไปมื้อนี้กันเลยมื้อนี้ให้ไปฮอดไปจอดไปถึงเด้อเลขมีที่มาเนาะ เอาเลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง คืนนี้ 6 กับ 7อย่าลืมว่าของเพิ่นเข่าอยู่เด้อตัวเน้นตัวรูดเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ6 กับ 7 2 ตัว 6 หาง 62 63 64 72 73 74เบิ้ลก็จะเป็น 66 77 3 ตัว 4 หาง 672 673 674 667เด้อค่ะ 2 ตัวเน้น 3 หาง 62 72 74 3 ตัวเน้น 2 หาง 672 674เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตาม เลขมีที่มาวันนี้เนาะกราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะของมาดามบาดนี้พ่อแม่พี่น้อง ของมาดามก็ถือว่ายังบ่หลุดเด้อค่ะดารานางเอก ดารานางเอกยังบ่หลุดค่ะให้50ออก60เสียดอยู่เด้เสียดจนขนลุกขนพองอยู่เด้ แล้วก็ไปทางอุบล58ตรงๆเป็นยังไงทางอุบลมีไผตามของมาดามบ่ มีแฟนคลับจักคนบ่น้อทางอุบลนี่แฟนคลับของมาดามมีบ่น้อเข้าไปตัวเน้นตัวจอพุ่นเด้58ทางอุบล ให้50ออก60เสียดจนขนลุกขนพองมื้อนี้มาไปใหม่แล้วก็ให้55ออก45พุ่นเด้ บ่แน่เด้อมื้อนี้บ่แม่นสิแตกเทิงบนเทิงล่างบ่ว่าซั่นเด้เอ้าลองเบิ่ง ลองเบิ่งบ่ลองบ่รู้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สองทุ่มครึ่งคืนนี้ก็รู้กัน เพราะว่าลาวสามัคคีแตก3ตัวตัว2ตัวบนล่างพู้นแล้วพ่อแม่พี่น้องออกพร้อมๆกันเด้ลาวสามัคคี ผู้ใดจัดแล้วจัดลาวสามัคคีต่อ พร้อมๆกันไปเลย มาดามให้มื้อนี้เนาะรูดลาวพัฒนาเด้นี่ลาวพัฒนาเขียนถูกอยู่บ่มาดามเจ้าเขียนผิดเขียนถูกเด้เจ้า ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 4 กับ 7 นะคะ ตัวรูด 2 ตัว 6 หาง 48 49 40 78 79 70 เบิ้ลก็จะเป็น 44 77 3 ตัว 4 หาง 478 479 470 447 2 ตัวเน้น 4 หาง 48 49 78 79 3 ตัวเน้น 2 หางแขนๆ 478 479 หวยงามอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ งามอยู่งามอยู่ ว่าซั่นเด้ งามนำบ่ มีผู้ใดงามนำบ่ คอมเมนต์มาแหน่ คอมเมนต์มาแหน่ อ่ะ แล้วไปต่อเป็นของซองสุวรรณ ซองสุวรรณก็ถือว่ายังบ่หลุดเนาะ ยัง 5 ยังมาให้เห็นเนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้ 53 ออก 54 มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ แล้วจับคู่ให้ 55 ออก 54 45 วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เอ้า ไปเอาของเซียนหนุ่มมาจั่งใดบัดนี้ ของซองสุวรรณ ของซองสุวรรณ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 6 กับ 7 2 ตัว 6 หาง 61 62 63 71 72 73 เบิ้ลก็จะเป็น 66 77 3 ตัว 4 หาง 671 672 673 667 2 ตัวเน้น 3 หาง 63 71 73 3 ตัวเน้น 2 หาง 671 673 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร จักหน่อยเพิ่นก็สิเปิดเคียงอีกพ่อแม่พี่น้อง ฟ้าวไปเฮา ฟ้าวไป อ่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเนาะ เป็นของล็อกกิ๊กพารวย FC ที่ต้องการล็อกกิ๊กพารวยลงให้แหน่มาดามว่าซั่น ยับมาเด้อค่ะ ยับมา มาแล้วของล็อกกิ๊กพารวยเนาะ ยับมา ยับมา มาแคปหน้าจอเอาไปไว้ มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าลงให้แหน่มาดามว่าซั่น บ่ได้ลงให้ มื้อนี้ไปนำกันพร้อมๆ กันเลย เห็นพร้อมกันหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ถ้าผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา เพราะว่าของเพิ่นเข้าไปแล้วหลุดเนาะพ่อแม่พี่น้อง บัดสิว่า FC บัดสิ FC ใหม่บัดสิว่า เอ้า บ่เข้าคือสิบอกให้เอามา ของเพิ่นเข้าเด้ค่ะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะด้วยเด้ งวดก่อนเนาะ แล้วงวดที่ผ่านมาหลุด มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ล็อกกิ๊กพารวยให้มารูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 8 กับ 7 2 ตัว 6 หาง 89 80 81 79 70 71 3เบิ้ลจะเป็น 88 77 3ตัว4หางก็จะมี 879 870 871 887เด้อค่ะ เน้นที่7รูดที่7 2ตัวมี3หาง 89 แล้วก็ 79 71เด้อค่ะเด้อเลขเพิ่นเน้น7เม็ดเดียวเด้อ3ตัวเน้น2หาง 879 871เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มต้องกราบขอโทษขออภัยของเซียนหนุ่มกับบ่ผ่าน ของเซียนหนุ่มเข้าแล้วก็หลุดเนาะ อ่ะมาไปใหม่ มื้อนี้ไปใหม่เซียนหนุ่มให้กำลังใจกัน มื้อนี้เจ้าต้องไปให้ฮอดเด้ ของเซียนหนุ่ม วันนี้วันใหม่ไปใหม่ชอบก็จัดพ่อแม่พี่น้องไม่ชอบก็ผ่านเนาะ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งคืนนี้9กับ8 2ตัว6หาง92 93 94 82 83 84เบิ้ลจะเป็น99 88 3ตัว4หาง982 983 984 998 2ตัวเน้น4หาง92 94 82 84 3ตัวเน้น2หาง982 984เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเอาไว้เป็นแนวทางเนาะมาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องยับมาอย่าเฝ้าเลื่อนผ่านเด้อนี่ล่ะแม่ดามว่า มาอันเบิ่งเลขเด่นประจำวัน ประจำงวดเด้อพ่อแม่พี่น้อง เลขเด่นประจำงวดนี้ ประจำวันนี่แหละวันนี้แหละค่ะ เข้าไปแล้ว14งวดนะมี15งวด15งวดเข้าไปแล้ว14งวด เลขเด่นประจำวัน เน้นหลักหน่วย เลขเด่นประจำวัน เน้นหลักหน่วย เพราะว่าหลักหน่วยสิมาหลายกว่าหลักอื่น ถ้าหลักร้อยมากก็ต้องมาหลักหน่วยได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาเทิงร้อยเทิงหน่วยไว้ละเอ้า หลักหน่วยว่าซั่นเน้นหลักหน่วยมากกว่าหลักอื่นต้องมาให้เห็น1ตัวถึง2ตัวแน่นอน ก็จะมี6มี7มี8 6 7 8พ่อแม่พี่น้อง3ตัวอยู่นี่ว่ามื้อนี้สิมาให้เห็นบ่ หลักหน่วยว่าซั่นเอาไปวิ่นใส่กับเลขในใจเจ้าของก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอาไปวิ่นใส่ ในเลขเจ้าของที่ผู้ใดมีเลขในใจเนาะเพราะว่ามาดามรู้อยู่แล้วว่าทุกคนมีเลขในใจอะจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณ เซียนเซียนที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ7เซียนดัง แล้วก็กราบขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ